ฮือฮา ลูลู่ โพสต์คลิปประกาศเลิกคบลาล่า เพราะสาเหตุนี้ เป็นเพื่อนกันมานานระหว่างลูลู่ อาร์สยาม และลาล่า อาร์สยาม โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน ทำงานร่วมกันมานานนับกว่า 10 ปี ไปไหนไปด้วยกัน และมีผลงานโชว์คอนเสิร์ตร่วมกันบ่อยครั้ง แต่ล่าสุดลูลู่ อาร์สยามได้โพสต์คลิปลาล่ากำลังนั่งทานมาม่าถ้วยที่สนามบิน โดยในคลิปมีการพูดคุยกันที่ลูลูบอกว่า สภาพทำไมเมื่อคืนถึงได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวขนาดนี้ รับไม่ได้อย่างแรง ซึ่งเป็นการพูดเรื่องงานเมื่อคืน ถึงขั้นที่ลูลูบอกเงิน 1,000 บาททำขนาดนั้นเลยเหรอ จะส่งคลิปไปให้พ่อแม่ดู ลาล่าบอกเธอ